ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับ DJ ได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค ทุกคนมาลุยกันดีกว่า รอบนี้จะได้เล่นสายอะไรกันนะ อยากเล่นพวก base attack โหดๆพวกนี้นะ อยากเล่นไอตัวกากอยที่ว่าอยู่บน หลังมังกรต้องสาบพวกนี้มังกรโครงกระดูก มีการแบน base attack โอเค เล่นตีไวไม่ได้แล้ว ultimate ก็ไม่มี Dodge ยังมีฮิวด้วย สปิริตโดนแบนเอา Dodge กับฮิวตรงนี้ แล้วก็เป็น Rage ไม่มี Damage ยากว่ะ เอาสาย Rage ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ทุกรอบก็จะได้เงินเพิ่มมา 30 เอามา skill ของมันก็คือถ้าเกิดเลือดเหลือต่ำกว่า 33 ก็จะ แปะ wound ใส่ศัตรูก็คือจะเหมือนกับว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งเหมือนกับฮึดสู้ขึ้นมาในช่วงสุดท้าย โอเค ฉะนั้นพวก skill ที่ผมต้องเอาไปก็น่าจะเป็นพวก Rage เยอะๆพวกนี้แล้วก็ Dodge เพราะว่าตัวนี้มันจะโหดที่สุดก็ต่อเมื่อ เลือดเหลือน้อยถูกป่ะ เลือดเหลือ1ใน3งั้นเดี๋ยวเอาพวก Dodge แล้วก็ Fury Dodge เอาพวก Dodge กับ Rage แล้วก็พวก Damage เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็ไปเอา Wood ด้วย โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งเริ่มต้นก็ปล่อยไปก่อน เอาดอกเบี้ยไปก่อนทุกคน โอเค ดูจากของแล้วผมน่าจะแพ้นะ เพราะผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมดูทรงผมกำลังจะชนะ กำลังจะแปลว่าอะไรทุกคน กำลังจะแปลว่าไม่นะ เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยมชนะเฉย โอเค ก็ถือว่าดวงดีแล้วกัน แต่ว่าช่วงการชนะ 5 รอบแรกมันไม่ได้เจ็บหนักกันทั้งคู่อยู่แล้ว เอา Dodge Boost แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นเอา Heal ดีเปล่าทุกคน เอา Heal ดีเปล่าวะ ถ้าเกิดผมเล่นสาย Heal จริงๆมันก็ดีใช่ไหม อ๋อมีโอกาสเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวใน battle หนึ่งไอ้เหี้ยไม่เอานะ งั้นสาย heal น่าจะไม่ใช่ option แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวจะเอาพวก wood พวกนี้แล้วกัน เจอคุณพี่ฉลามนะฮะ ดูจากทรงแล้วผมน่าจะสู้ได้เล็กน้อย damage ประมาณ 150 สถานะ Rage ก็ยังไม่มี แต่ถ้าเกิดเลือดผมต่ำกว่าอย่างนี้โอเคมาแปะ wood ไป ใน wood มัว wood 60ไม่เห็นมีแปะเลยไอ้เหี้ยมเนี่ยนิดเดียวเองนะ อะไรวะเนี่ย ฮะถ้าอยู่ในสถานะ Rage ก็จะแปะ wood เรื่อยๆเอามา แล้วก็เอา refresh ถ้าเกิดอยู่ในสถานะ Fury ก็จะแปะ Freeze จริงๆมันดีนะ อันนี้เป็นการแปะพิษ เอาแล้วกันมา แล้วก็แปลงเลือดไปเป็น Wood แล้วก็ Fury Freeze แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอา Wood Freeze ก็แล้วกัน ทุกครั้งที่มีการแปะ Wood ผมก็จะแปะ Freeze ใส่เข้าได้เล็กน้อย มีโอกาสพวกนี้นะ คุณพี่นักบวชหัวล้านดูจากเลือดแล้ว โดนซะมึง โอเค ตัวละครของผมก็ง่ายๆเลยทุกคน จะตัดสินผลแพ้ชนะตอนเลือดเหลือ 33% เพราะตอนนั้น damage ผมจะออกมาเยอะมากจากการที่ว่าแปะ wood ใส่อีกฝั่งหนึ่งพวกนี้นะ อันนี้แปลงเลือดไปเป็น wood อันนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส ที่มี ฝ่ายตรงข้ามติด wood มีโอกาส 5% ที่จะโดน freeze 20 อันนี้แปะพิษอ่ะเอามา ตอนแรกกะจะเล่นสายพวก โล่อะไรพวกนี้โล่ไม่ออกเลยนะ อันนี้ทุกครั้งที่หลบได้ก็จะได้ อยู่ในสถานะ Fury จะได้ dodge เอามา แล้วก็แปลงเลือดไปเป็น Rage ยิ่งเลือดผมลดลงเร็วเท่าไหร่ ผมก็จะยิ่งสร้าง damage ได้แรงขึ้นเท่านั้นนะ ไอตัวนี้เป็นตัว late game ผมคงจะไม่แพ้เขาหรอกนะ ถ้าเกิดผมยังแพ้เจ้านี่ตั้งแต่ต้นเกมนี่ อนาคตในการเล่นรอบนี้กูมืดมนมากเลย เขาเล่นสายเขาเป็นตัว late game นะ คุณพี่นักบวชหัวล้านของผมคนนี้ใช้ได้อยู่หรือเปล่า ไอ้นี่เอาเงินมา 1,200 แล้วก็รอบต่อไปก็จะลดไปรอบละ 300 3 รอบ เอาเงินในอนาคตมาใช้เอามาครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลุยของรัวๆเลยเดี๋ยวผมจะไปหนัก Rex กับ Wood นะ แล้วก็ถ้ามี Dodge ได้ด้วยก็ดีนิดนึงแล้วมั้ง โอเค มามีเงินอยู่ 2,200 ได้ skill มาสักประมาณ 17 skill โดยประมาณนะฮะ เอาเจ้านี่มาหนึ่งแล้วก็แปะ Wood ลงไป Fury Freeze แล้วก็ Boost Dodge แล้วก็เปลี่ยนเลือดไปเป็น Rage แล้วก็แปะพิษ เอาโล่มาครับผม เอาอะไรดีวะเนี่ย เอาฟื้นเลือดที่ลดไป แล้วก็กด Refresh แล้วก็ทุกครั้งที่นี่ Fury ก็จะติด Freeze เอาเลือดไปเป็นโล่ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้โล่ก็จะมีการแปะ Freeze เลือด แล้วก็ตี แล้วก็ลบ Dodge แล้วก็ตี โอเค ผมเลเวล2 เขาก็เลเวล2 เหมือนผม โอเค ดูจากของแล้วผมคิดว่าผมน่าจะชนะเขาได้ แต่ว่านักบวชหัวโล้นมันจะตัดสินผลแพ้ชนะตอนเลือดเหลือ 33% แบบนี้นะฮะ ulti ผมอยู่ที่ประมาณ 200 2 ฮิต ก็คือประมาณ 400 นิดๆ เลือดต้องเลือดเยอะกว่านี้มันถึงจะสามารถทำ damage ได้ดีกว่านี้ ผมติด Wood น้อยกว่าเขาซะอีกนะ เอา Fury ตรงนี้มาแล้วก็ Fury Freeze ทุกครั้งที่ได้โล่อะไรพวกนี้ก็จะสามารถมี Magic Damage ใส่อีกฝั่งนึงเอามา แล้วก็ตังเหลืออยู่แค่นี้ ผมอยากเอา Dodge ตรงนี้ให้อีกฝั่งหนึ่งหลบไม่ได้นะ เพราะว่าตัวที่เล่น Dodge จะมีตัวนี้ ตัวนี้ 2 ตัวละ มี 2 ตัวโดยประมาณ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้านี่นะ Agility Shaker นะ ก็คือโอกาสหลบก็จะลดลงนั่นเอง เนี่ยแบบตัวนี้ ถ้าผมเอามาเมื่อกี้ผมก็จะมีโอกาสชนะคนคนนี้อีกรอบนึง แต่ว่าผมอยากได้ดอกเบี้ย 10 บาทนะ โอเค ก็ยังชนะ โอเค so good ฮะ Damage Bonus อยู่ที่ประมาณ 23-29% โคตรดี สถานะวูดของผมแปะไปประมาณ 164 แต่ว่าเลือดผมยังน้อยเกินไปตอนนี้เลือด 1,100 อยู่ในเกณฑ์น้อยถึงน้อยมากๆนะฮะ เอา Agility Check แล้วก็ทุกครั้งที่หลบได้ก็จะมีโอกาสแปะพิษ เอาดีป่ะล่ะ อันนี้ถ้าเกิดอยู่ในสถานะ Fury ก็จะแปะพิษ ใส่ศัตรูทุกๆ 0.5 วิ จริงๆมันดีเอามา แล้วก็เจ้านี่แปลงเลือดไปเป็นโล่ จริงๆมันดีนะ เอามา เพราะว่ายิ่งผมลดเลือดเยอะ สถานะ Rage ของผมก็ยิ่งออกไวขึ้น แล้วถ้าเกิด Rage ออกไว Damage มันก็ยิ่งเยอะพวกนี้นะ โอเค ฝั่งนู้นเล่น freeze ดูจากเลือดตอนนี้ผมกำลังเหมือนจะแพ้ แต่จริงๆ ผมจะพลิกกลับมาชนะให้ดูนะฮะ แบบนี้ เรียบร้อยครับผม เกือบแตกเหมือนกันว่ะ โดน freeze ไปประมาณ 240 โอเค เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมอันดับหนึ่งของตารางได้ยังไงวะเนี่ย แสดงว่าของรอบนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามือนิดนึง แต่จริงๆแล้วเกมนี้มันยังดูกันไม่ได้ครับผมว่าจะชนะหรือว่าแพ้ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ มันเพิ่งต้นเกมนะฮะ เกมจะไปถึงประมาณกลางเกมตรงที่ประมาณการเลือก relic ชิ้นที่ 3 นั่นก็คือรอบที่ประมาณ 10 หรือไม่ก็ 12 พวกนี้ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้านี่ เอา damage นะฮะ ตัวผมต้องการ damage และต้องการ Rage ใส่ให้สุด ลด damage ไม่เอา ไอ้นี่เพิ่มระยะเวลา Fury ไม่เอาครับผม ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะ เฮ้ยแต่จริงๆเพิ่มระยะเวลาก็ไม่เลวนะนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยทุกคน เกือบ เขาติด wood เท่าไหร่วะเนี่ย ติด wood แค่174เขาแปะ wood หนักกว่าผมอีก เอาแล้ววะ เกือบแล้ว ถ้าเข้าไวกว่านี้แม้แต่นิดเดียวผมน่าจะแตกนะ แต่ว่าสถานะ Fury ผมมาไวมากๆเลย ถ้าเกิดโดนลดลงก็น่าจะดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ เอา damage มาก่อนตอนนี้อยากได้ damage เอาเจ้านี่มา แล้วก็ตอนนี้เงินกลับมาเป็นปกติแล้ว เอา ป้องกันการ dodge แล้วก็เปลี่ยนเลือดไปเป็น wood แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการติดพิษนะ เอาไงดี ผมอยากได้สถานะ Rage ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะ ตอนนี้แพ้บ้างก็ได้แล้วเนี่ย แม่งอันดับหนึ่งของตารางยังไม่แพ้เลยว่ะ แต่ยังไม่แพ้เลย มันก็การันตีไม่ได้ว่าคุณจะชนะ เข้าใจไหม เพราะว่ามันยังอีกยาวไกลครับผม โดยเฉพาะคนที่มีอย่างนี้ นะ เพราะว่าเดี๋ยวพอ3ดาวเขาก็จะมี skill สีทอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรโหด โอเค เอายังไงไอ้หมิง Rage ไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ 160 นิดๆ ตรงนี้ damage ของเขาน้อยนะ คุณพี่ปลาฉลาม เฮ้ย ทำไมมันดูไหลลื่นแบบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยว่ะ refresh ไป แล้วก็ตรงนี้จะได้การ refresh ฟรี 30 ครั้ง ตรงนี้จะได้เงิน 500 ผมรู้สึกว่าเจ้านี่คุ้มกว่า Refresh 30 ครั้งนั่นก็หมายถึงว่าเพื่อนๆจะได้เงินมาประมาณ 600 นะ ไอ้นี่เริ่มต้นก็แปะ Wood แล้วจะได้มี Damage ไอ้นี่ทุกครั้งที่แปะ Wood ก็จะแปะ Freeze เอามา ไอ้นี่ได้โล่โล่เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน ตอนนี้ผมไปเอา Damage Mastery พวกนี้คุ้มกว่านะฮะ แล้วก็สถานะ Fury อยู่นานขึ้น เอาดีไหม เหมือนจะดี จริงๆมันก็ดี ใช่ไหม มันดีอยู่นะ ดีอยู่ เอามา แล้วก็รอครับผม รอดอกเบี้ยรอบหน้านะ อันนี้ก็คือจะเอา Damage Shield กับ Wood คูณ 3 เป็น Magic Damage ใส่อีกฝั่งหนึ่ง ไอ้นี่ก็น่าสนใจเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันนะ ตัวละครของผมยังมี Damage Huge ตอนเลือดเหลือต่ำกว่า 1 ใน 3 นิดนึง อย่างนี้ ไอ้เหี้ยไม่ทัน นิดเดียว นิดเดียว Torex Boy แม่งเอ้ยท้ายตารางยังแพ้เขานิดนึงนะ ถ้าเมื่อกี้อันตีผมโดนเขาก็จบมันอยู่ประมาณตรงนี้อีกประมาณเสี้ยววิโดยประมาณพวกนี้ เอาน่ะแพ้บ้างนะ Shield Strike แล้วก็เปลี่ยนเลือดไปเป็น Wood จะได้มี damage แล้วก็ทุกครั้งที่ได้โล่ก็จะมีการแปะเอาติด freeze เลยก็แล้วกันนะ อันนี้ HP Strike ก็คือเอาเลือด 1% ในการทำ damage ไอ้นี่เปลี่ยนโล่ไปเป็น Rex จริงๆมันดีเอามา ไอ้นี่ ทุกๆเลือด 400 ผมก็จะมีโบนัส damage เพิ่มขึ้น น่าจะไม่เอา เอาโล่ดีไหม เอาโล่ครับผม แล้วก็เอา Rex ตรงนี้ทุกครั้งที่โดนตีก็จะแปะ freeze เอามา เปลี่ยนเลือดไปเป็นRex โอเค เอามา หลบ 65 ไอเวนอะไรวะเนี่ย เขาเริ่มจะมา late game แล้ว เอาไงดี ผมน่าจะ ตีเขาไม่โดนเลยเปล่าวะเนี่ย โอเค เขาหลบเหลือมา 33 แบบนี้ ผมมีโอกาสสู้แล้วครับผม เอาไงไอ้มิง โอเค กูด เขาหลบได้ทั้งหมด 14 ครั้ง ก็ไม่เยอะนี่หว่า ไม่เยอะ ไม่เยอะ ได้อยู่ เปลี่ยนเลือดไปเป็น Wood แล้วก็เริ่มต้นก็แปะ Wood ใส่อีกฝั่ง เอา Time Cruise เอาเจ้านี่คุ้มกว่า แล้วก็เอา Dodge มา ไอ้นี่เปลี่ยนเลือดไปเป็นโล่ ไอ้นี่ทุกๆ 1.5 วิจะเอาเลือดไปเป็น Rex หนักใจทั้งคู่ เพราะมันดีทั้งคู่ แต่ถ้าผมเอาตัวนี้ผมจะเสียดอกเบี้ยนิดนึง แต่ผมจะได้ level up โอเค good ทุกครั้งที่ได้รับ damage มีโอกาส 50% ที่จะแปะ freeze รอบหน้าแล้วกันนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งขยับได้ช้า ผมก็จะมีโอกาสทำ damage ได้ดีขึ้น เพราะว่าของผมจะเป็นเน้นตีไวตีเร็วพวกนี้ โอเค สายตีไวทั้งคู่เกือบไป ดีผมเข้าสถานะ Rage ก่อนนะ โบนัส damage ก็เลยมา 35% ไม่งั้นผมแพ้นะ โอเค เขาติด freeze รัวๆเลยทุกคน เอาอีกสิครับ รออะไร เอา Time Cruise มา แล้วก็แปะ freeze โบนัส HP ไม่เอา เดี๋ยวเอา Rage พวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะติด Wood พวกนี้เยอะๆ แต่ว่าถ้าเกิดผมรีไปตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะเจอ Fury สีทอง อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเอาเจ้านี่นะ ทุกครั้งที่มีการฮิล ผมก็จะได้ Rage เพิ่มขึ้น โอเค เจอคุณพี่ Dodge 40 โคตรโหดเลย ไหวไหมเนี่ย ไอหมิง โอเค ไป damage ไม่ทันว่ะ ถ้า ulti ผมโดนเขาผมจะทัน แต่ว่าไม่ทันนะ สายเกมไวเหมือนกัน หลบพอๆกันเลย อาวุธ Rex แล้วก็ตรงนี้ยืดเวลา Fury ออกไปอีกนิดนึง กูด เอาเจ้านี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะโดน damage ลดลงพวกนี้ ไอ้นี่เริ่มต้นจะได้โล่ 75 เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โดน damage ลดลงจริงๆมันเหมือนจะดี แต่ว่าตัวละครผมยิ่งถ้าเลือดต่ำกว่า 1 ใน 3 ช้าขนาดไหน damage ของผมก็ยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะ เดี๋ยวขอรอดูรอบหน้าเก็บดอกเบี้ยก่อน คุณพี่ลิชน้ำแข็ง โอเค ผมก็เล่นสายน้ำแข็งเล็กน้อย damage อัดมัน ไอ้เหี้ยเมยนิดเดียว damage boost ของผมยังไม่หนักพอ ฉะนั้นผมจะเอาลดป้องกันไหม น่าจะไม่เอาแล้วล่ะ ไอ้นี่โดนตีเบาลง เอามา ไอ้นี่ขโมยเลือดนะ สถานะ Fury นานขึ้น เอามา แล้วก็ Rex Wood อันนี้ป้องกัน Magic Defense ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าตัวละครของผมน่าจะยิงยาวไปเลย ไอ้นี่ทุกครั้งที่หลบได้ก็จะได้สถานะ Fury เพิ่มขึ้น จริงๆมันดีสำหรับผมนะ หลบ 33 มันเยอะด้วยเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้าแล้วกันมา ตอนนี้เหมือนกับกำลังโดนสวนแล้วเพราะว่าของของผมยังไม่รุนแรงพอนะฮะ Damage ยังน้อยเกินไป เนี่ยฝั่งนู้นน่าจะฮิวแบบหนักๆมากๆเลย เลือดไม่ลดเลยนะ โอเค ติด freeze พอๆกัน ผมโดน freeze ไป ผมปล่อย freeze ออกมา 700 โดยประมาณ เอาแปะ freeze อ่ะดีดีแปะมา แล้วก็ทุกครั้งที่ว่า Recovery เลือด 100 ก็จะได้ Rage มาเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่โดนก็จะแปะ freeze ใส่อีกฝั่งหนึ่งเริ่มต้นแปะ freeze 75 เอามาอยากได้เจ้านี่ตั้งนานนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรอดู skill ไอ้นี่ Wood Fury ไอ้นี่ก็ดีนะ HP Rage Shield Smash HP Freeze อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเอา Wood ตรงนี้ เริ่มต้นจะแปะ Wood ใส่อีกฝั่งหนึ่ง75 โอ้โห ทำไมเลือดผมไหลเป็นน้ำแบบนี้วะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมน่ากลัว อาเจ๊คนนี้มาแล้วว่ะ Poison Burst เอาแล้วว่ะ Poison Nova มี skill สีทองกันหมดแล้วเนี่ยพวกมึง ไอ้เหี้ยมเอ้ย กูยังไม่มี ผมยังไม่มี skill ทองเลยทุกคน นี่เป็นอะไรที่หายนะสำหรับผมมากๆนะ มาแล้ว เริ่มต้นก็จะอยู่ในสถานะ Fury เลย แล้วก็ได้เลือด ก็คือเริ่มต้นจะติดสถานะ Fury ทันที โอเค อยากได้ไอ้นี่ตั้งนานแล้ว มา มี skill ทองไปสู้กับเขาแล้วว่ะ ไอ้นี่เอาเลือดไปเป็น Wood เอามา โอเค มา ลุย ไอ้นี่ Poison Burst เจ้านี่ Endless โอ้ Endless แม่งเอ้ยฟาดรัวๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ไหวเปล่าวะเนี่ย ไม่หวังเยอะแล้ว ขอแค่ top 3 ก็พอนะ คุณพี่นักบวชคนนี้ ไอ้เหี้ยม ไอ้สายฟ้าฟาดนั่นนี่เอง เละว่ะ โดน Wood ไปเท่าไหร่ โดน Wood ไป 900 เอวีนเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ผมต้องลดสถานะเร็กของคนอื่นเขาด้วย เอาแล้วว่ะ อันนี้แปลงเลือดไปเป็นเร็ก เอาดอช แล้วก็ฮิวเลือดที่เสียไป ไอ้นี่ขโมยเลือดมา ฮิวเลือดที่เสียไปแล้วกัน ชิลกับวูด แล้วก็ทุกครั้งที่หลบได้ก็จะ ทุกครั้งที่ว่าเข้าสู่สถานะ Fury ก็จะมีค่า dodge ที่เพิ่มขึ้นเอาโล่มาครับผม โอเค top 3เรียบร้อย เจออีเจคนนั้น ถ้าเกิดผมแพ้ ผมแตกเลยนะ โอกาสแพ้สูงด้วย ไอ้เหี้ยมันมี Poison Burst โอเค เลือดกูยังไม่ทันลดเลยเนี่ย เรียบร้อยจบ ฮ่า แต่อยากรู้ ว่าใครจะชนะ เดี๋ยวมาดูคุณพี่2คนนี้กัน น่าสำหรับผมที่เป็นนักบวชหัวโล้นเล่นได้ดีประมาณนึงแล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ skill สาย wood ที่สุดๆ เนี่ยเหมือนคุณพี่คนเนี้ยเนี่ยไปสุดสายนะ ก็คือเล่นสาย wood หนักๆ ทำ damage หนักๆ ซึ่งของมันไม่มาเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็น นะ ของผมไปเล่นสาย Rage ครับผม ก็เปล่งประสิทธิภาพไม่ได้เท่าที่ควร แต่ว่าต้นเกมมันก็นะ ชนะรัวๆเลย เกือบ10รอบพวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันสักรอบนึงว่าใครจะชนะ ผมคิดว่าคุณพี่นักบวชน่าจะชนะ เพราะว่าไอ้ Thunder Loop มันโหดทุกคน เห็นปะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ คุณพี่คนนี้น่าจะชนะแล้วล่ะ เพราะว่าของมันโหดนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย วู้ถ้าเกิดเล่นนักบวชคนเนี้ยก็ต้องเล่นสายวูดให้มันสุดแบบนี้ นะ ไอ้นี่ดูกันไว้เลยว่าอย่างนี้ นะ ผมไปเล่นสายเร็กเพราะว่าของมันมาอย่างนั้นนะ